ลายก็
คอยบอก
เขาก็เดียวเบิ่งหน้าเขาจนหัวเอื้ออื่นพุ่นแล้วน่ะ
อ้าวว่าโต รถหั่นเนาะของบัดนี้บัดมันเดึก9
ศูนย์แฮง
โมงปลายแล้วบัดนี้รถคันนั้นมา เพิ่นผัดไปเว้ากับเจ้าของรถคันนั้นว่าข่อยนอนกอดกันปู้เขาว่าโคตรแม่หมาสีแม่มันเนาะปากหมามันเนาะข่อยว่าเขาอยากหายข่อยเออ
หมอมันเองนะบ่ได้ว่ามันไปบอกกันหมอจะเพอผม
เออ แม่นผู้ใดนอนกอดกันเขาว่ากูเฒ่าสิตายไปกูบ่มาสีกันใช้รถมึงหรอกเขาว่าสิดาโดดมันเป็นตาซัก
คอยยืนตั้งแต่ บ้านนั่น บ้านน้องเพชรจนฮอด
โอ
โอ้ยอยากหายเว้ย
ที่เช้โนมื้อน่ะบ่ได้นั่งจักเทื่อ
อันว่าสิโทรบอกให้รถคันนั้นมาหาปันบ่
เออ เออ
เว้าสู่โชเฟอร์รถคันนั้นฟัง
ต้องคอยให้บ้านพักบ่คอยบ่
เออ
เอาแล
จักฮอด
บ้าข่อยว่ามึงคือมาสัวแท้เว้าแบบหมาเว้านอกข่อยว่าคือบ่แม่นคนนอกเขาก็ว่าสิติ
้วบัดนี้
บ้าข่อยอยากหายข่อยก็บ่ได้สนใจได้ข่อย
คนก็เดี๋ยวเบิ่งจะแซวบ่ได้เนาะผู้โดยสารนะ
เออบ่แม่นเท่านั้นนะหัวขวัญข่อยเออหัวโดนนะข่อยว่าข่อยเว้ามันแจ้งๆนี่แหละข่อยว่า
บ่เป็นหยังดอกคนโดยสารเนาะเว้ากันว่าที่นั่น
เออก็บ่ได้สนใจนะข่อย ผู้ใด สิบ้านนั่นนะบางทีรถนั่งเราเป็นวินจนเราสิตายมา
ไปว่าไปนอนกอดกัน
เมารถก็สิเป็นอื่นเลยเนาะ
นอนบ้านพักกันยังบ่ได้ฮอดใกล้กันพ่ออยากว่า
คอยสิกิน
บ่ได้
เนาะ
น้ำพุ่นนะว่าคอย
พ่อบาท
บ่ได้พอดอกที่แม่ป้า
นอนกอดกันกับเมียมื้อนั้น
เออ
โอ้
กับมันน่ะ
เนาะ
เว้าแนวบ่ถูก
ก็แม่นแต่ว่าของแม่คนเมื่อยบ่เมื่อยมีถ้าได้เขาขี่รถจนหน้าเราหลอนเบิด
ถ้ามันถือนิสัยมันอันเก่านี่ หมอนี่บ่ความปีนี้โลด
โอ้ย
เมื่อยมาจากบ้านกับบ่แม่นง่ายเลยเนาะ
เออบัดนี้บ่ได้นอนอยู่บ้านนะจะก็สองคืนน่ะมันเป็นวินที่บาทนี่
บ่ความปีนี้โลด
อ
ตุจาน
แน่ไปื
ม
รับประกันบ่ความปีนี้บ่
บุญปุ
อืม
เพราะว่ายังนิสัยแบบนี้นะ
โอ้ยก็ว่าเป็นตาสั่งได้
นิสัยอันนี้นั่น
เออ
บ
มันอยากหายเขาก็เว้าเพิ่นโปกๆโลดได้ข่อยก็บ่ได้สนใจได้
่อันนั้นโลดน่ะ ฟาดหัวเจ้าโลดแหละ
ศูนย์แห้งแน่เนาะป้าบุญ
อืม
แน่นอนหมอนี่นะ
ข่อยว่าขวางขวางเว้าข่อยว่า
เว้าแบบเว้าค่อยๆนี่ไหน
อืม
จักแล้วก็มันสิว่าบ่เว้านั่นต่อไปมันสิเปลี่ยนนิสัยใหม่กันว่า
ข่อยก็เริ่มสิรับ
ถ้า
เว้ากับคนโดยสารแบบนี้นั่นเอาโก
เลยนะของนอนตัวเองก็นอนนอนแต่อีข่อยเบิ่งลำใต้
ตุจานขับเมื่อไปบัดหน้ายังพ่อแบบนี้อยู่นี่
ลำใต้อันคำใบหั่นแหละเบิ่งในโทรศัพท์หั่นเด้
สิเฮ็ดจั่งใดอีก
โอ
แต่ว่านี่แหล้
เขาก็
้
ว
แต่ของนอนปินดังใส่กันแหละ
ค่อยไปนะค่อยก็ว่าสิไปให้มันทันรถตู้มากับที่ให้มันทันรถตู้
ก็เขาสิว่าบ่ทันอยากนอนออกบ่ทันอยากนอนอันนี้เขาก็ท่วมสิรับ
มันฮอดไว
มันฮอดไว
ลงเด้อลงเด้อลงเด้อเพิ่นว่า
คนนั้นจะเพอมันก็ธรรมดาอยู่บ่เว้า
อ่า
เว้าสิโลด
กับไผ
เออลงไป
ค่อยไปชองเถื่อชองเถื่อ
สิเมื่อบ่บัดพักข่อยสิกลับปากเซ่ได้ห่วย
อันนี้นะ โธ่
ลาเพิ่นหาห้าม3 4 ที่บาดนี้เออ
ค่อยไปชองเถื่อนี่ ประสบการณ์ชองเถื่อนี่มาชุนั้นนั้นมาฮอดรักษา
โอ้ หวงว่ะข่อยว่า
โดย
ก็
แต่4 โมง
ดีว่าพ่อตู้เราเห็นมันอยู่เซโนคันแม่นข่อยเห็นข่อยลามันตืมอีกมื้อนั้นมื้อตอนเช้านั้น
ได้
มาฮอดหลัก
เอาแล้ว
โอ้ยข่อยบ่ได้สน
สาม
มาฮอดรัก
ได้ข่อย
คือว่าสิกลับเมื่อฉะ
สามแหละ ชาวคน
เออของเว้าว่าสิกลับเมื่อมาเห็นอีกแล้วว่าเราไปเอารถจักรหันเราไปเห็นเพิ่นอยู่เซโนคันคือข่อยข่อยลาตืมโดด
มาฮอดรักสามคนเบิดคนลงเบิดแล้วยังคนหกคนอยู่ในรถ แล้วค่อยกระพังแล้วบัดนี้ล่ะ ค่อยว่าเฮิงได้ชุโนจัก
คือเป็นนั่นน่ะเนาะ
เออข่อยสิลามันตืมโลดคันคือ
น้อยจักน้อย แค่มันเป่าเอา
บ่ได้เมื่อก็บอ
ข่อยได้
คนนั้น
กว่าเมื่อ
รถมาแต่
เออ
เออเราเป็นหยังเราบ่ถือชะตากัน
ปากเชน่ะมันสิเข้าพรรษา
มึงคนบ่หรือควายบ่ข่อยสิถามมันจังซี่โลด
แล้วคนเวียงน่ะ มันเมาน่ะมันเสียต้อนเอาหนา
บ้า
อืม
ข่อยอยากหายข่อยอันนี้ว่าพอตู้เราเห็นซื่อๆคันข่อยเห็นข่อยด่าโลด
บ่เว้าหยังบัดนี้ โย 7 โมงแล้วบัดนี้มื้อน่ะ
อืม
7โมงแล้วค่อยบ่
อีหลีได้ผม
เราเว้าลือช้ำเนาะ
ได้ลงค่อยบ่ได้ไปแล้วค่อยสิลงสวรรค์เขาเอาเลยเด้อบาดนี้
เออมันเป็นตาสร้างนั่นข่อยบ่แม่นว่าเว้าได้ข่อยคนแฮงคนอันนี้ซ้ำข่อย
เพิ่นบ่ได้ทนได้เว้าไปทางใหม่เนาะ
ตายตายคันเจ้าจากเมื่อชนูนั่นเมาโล
โอ้
ว่ามีศีลธรรมใครอยู่
เมื่อ ให้ค่อย 2,000 บาท
เมื่อก็เมื่อไอ้ดีใครอยู่นี่เว้า
2,000 บาท
เออ
เมื่อได้บัดบ่เมื่อนี่นะ
ให้เมาเพิ่นรถเพิ่นมาน่ะ
มันก็บ่เมื่อมันก็เว้าซื่อๆมันก็สิได้เห็นเพิ่นลงคลิปลงอีหยังหั่นบ่จักเด
เอาโก้ ยค่อยว่า ชองเถื่อนี่จะไม่ใช่มันเอาค่อยคัก้
โอ้
เออมันก็สิย้านจังซั่นบ่จักเด้
แล้วตายข่อยว่าหมอนี่ก็พอแล้วเด้อ
หากย้านมันก็เกินเนาะคนเฮาปานนี้แหละข้อยว่า
อันนี้ก็เว้าบ่ถึก
คนอื่นเห็นบัดอยากมาถ่ายรูป
ใจ
อืม
นำแซวๆบัดผู้นี้เห็นบัด
จะนี่แหละ
อืม
แนวนี้เนาะ
เออ
จิตใจคนบ่คือกัน
ใช่
แตกต่างกัน
เรียกหาอีข่อย
เอา เจ้ากาคันว่าเป็นค้าขายง่ายมือก็เอาใจลูกค้านี่กว่าเฮ้ยอันนี้ก็เอาใจคนโดยสารนี่กว่าเห็นว่าก็ดีโตมี
โพดโพแล้วเนาะตุจาน
คันว่าไปเห็นรถคันนั้นห้องไปจะขึ้นบัดนี้เนาะป้าบุญ
แล้ว
โบ่
ก็บ่แม่นเขาสิมาลัก์เจ้า
โชเฟอร ไปนะเนาะ
ก็
โชเฟอร์
ข้อย
เขา
ไปนะ
บ่แม่นมา
ใช่คน
อุ้ย
เว้าเลยข่อย
ก็มาเว้าใช่หน้าใช่ตาโอ้
ถ้าข่อยจื้อเขาบ่ได้สนเด้
แบบ
โชเฟอร์คนทางใดเนาะ
อมาเว้าให้เฮาเป็นตาซัก
ค่อยเลย
ว่าแบบนี้
ไม่ชัดตัวอีก
อีนั่นมันว่า
ตู่จานเพียงเคยเลยบาดิน้อยกว่า
แม่นความเจ้าเนี่ยป้าเอ้ยมันว่า มันเป็นตาซักข่อยว่าแม่เฒ่านั่นแล้วก็หัว
คนเฒ่าแล้วค่อยอายุ 6-70แล้ว
มาให้กูยืนรถเขาก็ยืนมาแต่บ่อนรถเพิ่นตายเด้มาฮอดน่ะบ้านพัก
สิไปเว้าว่า กอดกันในชั้นในที่โอ้ ย
เขาก็ยืน
อืม
ปานคนบ่เคยปะเว้า
มาเขาก็บ่มีบ่อนนั่ง
คนหลายเนาะ
ป้าข่อยว่าโคตรแม่สีแม่มันหมาสีแม่มันข่อยว่า
เว้าหยังก็เว้า บ้า ที่แบบนี้
ปากหมามันเนาะข่อยว่า
วิชาคืออาจารย์พวงอันนี้ว่าคือเที่ยวพูนเด้
ลาอย่างใหญ่นี่ด่าในรถอีนั่นน่ะ
จานพวงนี่เราอยู่บ้านไหนตุจาน
อาจารย์ วัดบึง
เว้ามันเว้าคือบ่แม่นคนเนี่ยเขาว่า
คนกับไปกันหลายบ่
โอ้ว่าเคยได้ยินจานพวงจานพวง
คือมันหมานี่เขาก็ว่าสิตีโลด
อยากหายแฮงติ
เอาตะกี้เรามาบวชเรา
โอ้ยลาห้าลาห้ามนะบ่สน
มาบวชเป็นจั่วอยู่ในบ้าน
เออ
คนก็เมื่อยแน่เป็นวินแน่แห้งหายสิแห้งลาหัวเพิ่น
มันนี่เรา ลูก อัน ป้านี่เป็นนั่นแม่ค้ำเรา
คน
ตอนนี้เรายัง
เต็มรถเดี๋ยวเบิ่งไอ้แซว
นี่อยู่บ่ มีชีวิตอยู่บ่
เด้อเขาก็เดียวเบิ่งหั่นตัวข่อยด่า
เอาก็ยังชักไปก็ค่อย
เดี๋ยวนี้นะ
<laughs> เออเราหายแห้งแล้ว
เรา
เออ
บัดนี้เนาะอุ้ยบัดนี้หา
ติดเตี้ยคนนั้นหำดอก
เว้า
เรา
เราอยู่ไสเดี๋ยวนี้
มาพอดีอีนั่นมันว่า
อยู่บ้านบึง
บ้านบึง
เราเว้าว่าเจ้านอนกอดกันเตะปากมันหั่นข่อยว่า
บ้านบึงคนงามนี่ ว่างคนปะกันกับเมีย
อ
<laughs> ข่อยอื
นี่คอย
ม
ยากหายข่อย
ไปหามันนี่
มันผู้ใดว่ากูนอนกอดกันเขาว่านอนปีนดังใส่กันอยู่
เขาจะใคร มันนั่น เฮ็ดเวียกเมียคอยนี่
ปากหมามันซะมาคักจักกะหรอกเขาว่าสิตีโดด
พัดโท มันว่าจุดก่อนเที่ยว
เราก็บ่ได้มา
อืม
เราก็บ่ได้มาบ่
ดี
บ่เพิ่นบ่ได้มา
คันว่าได้ยินนี่บ่แฮงสิเว้ากัน
โอ้ย
ใจ
เฮิงยากเติบเนาะ
ถึงว่าใจบ่ดีแล้วมันก็ยาก
อืม เขาก็ลากับรถอีนั่นตีโดด
เรื่องพันมัน โอ้
อีนั่นมันว่า
โหมันก็มีอยู่ในโทรศัพท์คอย ไป
ข่อยว่ากูเฒ่าปานนี้แหละแม่นสิมาว่ากูสิจีกันใส่ดอกกูฮู้จักอยู่ดอกข่อยว่า
ลูกไปแล้วไปให้มัน มันว่า นักเลงว่าฉันทางนั้น
เรื่องกฎหมายมันแบบใดข่อยว่าเออ
เว้าไหนกันเนาะคนตรงหลายเนาะ
มันเห็น
เห็นว่าก็สิเห็น
เห็นว่าก็ได้ข่อยว่า
พอจะให้จะได้หู
มันก็เว้าใส่กันเกินไป
มันคือเว้าแบบหมาเว้าแท้เขาก็ว่าสิตีโดด
พอจะให้รู้จักชื่อจานพวงน่ะคนมันเห็น
ว่าข่อยหายเพิ่น
ไปบ่ช้ำดอก
บ้านได้พ่อเฒ่านะจานพวงนะ
มันบึงจังวะ
บ้านบึง
บ้านบึง
บึงไหนน่ะ
บึงโพนงาม
บึงพ้นงามนี่
บึงโพนงาม
เคยไปบ่
บึงพะเนาะนี่บ่
บ่แล้วบึงพ้นงามนี่นะ บ้านบึง
เรายังอยู่บ่คุมือนี่กะ
หน้าพังหน้าจานบ้านบึงแม่นบ่บึงบ่แม่นบึงถลอกทะเลนะบึงนี่บึงพ้นงาม
บึงโพนงาม
คนเราเทิง
เรายังอยู่บ่
เอาก็ยังนั่นแหละเที่ยวค่อยนี่
โอ้
คือเจ้านี่รู้จักชื่อว่าฉันเขียนชื่อไปให้ อ๋อโอยเจ้าอยู่บ้านนั้นชื่อในนั้นว่าฉัน หมด2 นาทีเราผ่านมานี่เรียบร้อยโลได้
เอาเลย
จานพวงเนี่ยเบิ่งเจ้า
ควายธนู
ฮะ
เอาควายธนูมา
ไม่ยังน่ะ
จักมันยังบ่จักนำเรา
คือในหนังเลยแหล้ว
ลาวโทรมาบ่ หรือว่าในได้บ่เฒ่า
บ่ได้โทรแล้วก็ไปหาเรานี่นะ
บ่ได้ฮอด บ่ได้ฮอดอัน2นาที
เอาโกยไปจาก นะฮักแพงใดเราเฮ็ดใดแสนกว่าบาทผู้ใด
เอาแล้ว
โอ้เฮ็ด คนเนาะ
โอ้ยเฮือนเราเก้าห้อง
มันก็บาปแหละคันว่าใช้มนต์กลคาถานั่นน่ะ
กับตัวนี้หาเฮือนน้อย ก็บ่เห็นว่าเราเป็นแห่งหัง
เอ้า
อย่าบาปอย่าบาปแล้วเนาะ
<laughs>
ฮอดนั้น คนไทยพุ่นมาหาเราน่ะ
เออตะ
เสียแต่แสนแต่ช่องกับเราบริจาค
โอ้
เอานี่นะนี่บ้านพี่ชัง
มนต์นี่
คอยไปนี่ เมีย คอยไปเอาข่าวมันมาให้เราเนี่ย เมียแกงหน่อไม้เนาะ
อืม
ผัวก็นอนวันนี้ได้มันบ่ เมียแกงหน่อไม้ชุกแหละมันบ่ มันดึงผัวแล้วแล้วแข็งแหละ
อืมตะ
อ่าน ก็เล่าเนี่ย เรียบร้อย ไปหาเรานั่น
วิชาอาคมเพิ่น
ให้ว่าจังซี่ใด
ไว้ให้ปัวคนบ่แม่นติพ่อเฒ่า
ว่านี่ได้บักไม้ให้ในขวาว่าฉัน
อ๋อ
จะให้ดอกลำหนึ่งเท่านั้นเท่านี้ เรียบร้อย
บ่เว้าตรงได้เนาะ
ไม่ชื่อว่าชื่อว่าไม่หยัง ไม่คามบ่ ไม่ดูบ่ไม่แดงบ่ก็เว้าแล้ว
เออ
ไม้แดงลำหนึ่งติ
ไม้แดงลำหนึ่ง
แนวนั้นโอ้เนาะ
มันเป็นรหัสเด้น่ะเนาะ
เราว่า เรื่องตัดไม้นี่นั่น จักเรานั่น ของแท้นะของญี่ปุ่นแท้เราว่าเราได้
อืมอือๆๆ
บ่แม่นว่าของอันเก้นะ ตัดนี่ไม้ใหญ่ชำใดก็ตามนี่บ่ให้ ฮอด2-3 นาทีขาดพุดโลด
อ๊าดโต พิลึกกะลียังมีอยู่ในโลกนี้ก็ได้เนาะ เห็นแต่ในหนัง เรื่องจริงก็ยังอันนั้นอยู่
โอ้เจ้าหมู่เจ้ายังบ่ทันถึงประสบการณ์ครับอันนั้นหักแต่ว่า
อืม
คันผู้มีเงินจังเขาจังอันนั้นให้คันว่าเขาเบิ่งธนาคารแล้วชำใดชำหนึ่งเขาก็บ่เฮ็ดให้ ตัวบ่ได้ตัวเขานะตัวบ่ย่านเขา
อืม
ของแนวเขามันมีเบิดแหละนะ
อืม ย้านอีหลีเด้อเนาะตุจานเนาะ
โอ้โธ่
เอาเฮ็ดอีหลีเด้เนาะ ป๊าดโต เอาตุจานเว้าก็ได้ เว้ากับคนมีของ
บ่แม่นว่าเขาได้คิ
คนมี
ดยอกเขานี่เด้อนี่
วิชาอาคมเนาะ
อืม
คอยสิโทรให้พระเจ้าพังน้ำข่อย
อืม
อัน ตู้อันนั้นผู้เขาอันบักไม้นะ ฮัลโหล อยู่ชิเลอ อยู่เฮิรนเนาะ อันไม้นั้น มีแหละเด้อไม้นะฮะแต่ว่ามือบักนั้นยังบ่ทันบอกเด้อ อันหัก ได้แต่ แสนเช้าหนึ่งได้ลำหนึ่งได้เฮ็ดบักบ่ ฮะ บักแล้วก็รอท่าเด้อ บางเทื่อก็ชิ้นเดือนนี่แหละคือสิได้ลงมาบักให้เขาอยู่ดอกเพราะว่าไม่นั่นเขาบ่ทันได้เงินพอ จังซี่ดอก เฮ็ดพี่เลอเด้นี่นะ เป็นหวัด ต้มมันหยังอะนั่นเป็นตาอยากนำเด้ คนมันบ่
คนมัน
หารอท่าเด้อ มักไม้นั่นมีแล้วไม้นั่น
ปาดโต รู้จักรหัสบักไม้
ไม่ดูไม่แดง
รับงานบ่ต้องห่วง
ไม่ดูไม่แดง จ้างเขาบักให้
ไม่จิกไม่หังนี่ถือว่า รอดเนาะ คำไม่ดูไม่แดงนี่ถือว่า
นี่เป็นราคาได้น่ะ
มัน แข็ง
มัน
ไม่เนื้อแข็งเนื้ออ่อน
เนื้อแข็งเป็นราคา
อ่า
ยิงตาม
แพง
ยิงตามมันเนื้อไม้
อืม
ไม่แข็งกา ราคาแพงเนาะ
อืม
ไม่ประดูมันแพงอยู่แล้วเนาะพ่อเฒ่า
ไม่ดูไม่แดงมัน
เป็นไม้งิ้วนี่แฮ่งอ่อน
แพง ไม่อ่อนๆคือไม้มันนี่นั่นบักสบายนั่นเขาก็บ่ได้เอาแพง
ให้ตุจานวักเองก็ได้ไม้อ่อนนะ
ไม่อ่อนบักเองก็ได้
บ่ต้องห่วง
บ่ยากหาจ้างหมู่ดอก
ว้าเนาะตุจาน
ที่นะ
จานพวงชื่อเพิ่นเนาะ
จานพวง
อืม
บ้านบึง
บ้านบึงโพนงามเนาะ
โพนงาม
บึงโพนงาม
เรานั่นตะกี้เราเป็นยาคูใด เราผ่านมาอยู่พี่
อืม
เบิ่งเด้อจานพวงจานบนจานบ่อ จานหยังก็มาอยู่ในบ้านข่อยนี่มีแต่คนทานพุ่นแล้วลงมา
อืม อืมอืม
จานบ่อก็หากระต่ายนี่จานบนก็หากระต่ายนี่ยังแต่จานพวงอยู่นี่
อืมอืม
จานพวงจานบ่อจานจักจานหยังเนี่ยนะ ลืมชื่อกันพระเจ้านั้นลงมาพี่ นี่แต่คนไทยพุ่นแหละ คอยกระบวชตอนนั้น ข้าเจ้าเมื่อนี่แหละบวชน้ำหลังข้าเจ้า
ฉันสิได้เรียนนำเพิ่นอยู่ดอกเนาะ
เอ้ย
ได้เรียนนำกันอยู่ดอก
ของคุณแต่นั้นเขาเฮียนแต่วิชานี่ไหน
อืม
มันเขาเชียนอันนั้นไหนเด็กน้อยทำมึงนี่อันนั้นแล้วคอยจะงอคอยไปนะคอยขึ้นจากหัว
เป็นจั่งใดตุจาน
อัน แปลว่า ไปไขอันขมากเขาเนาะ
อืม
อัน ยานะนะไอ้มากเขาน่ะ
อืม
ไขออกมามีแต่แม่งอด
อ้าว
เต็มอยู่นะหัน
เฮ็ดจั่งใดบาดนี้
เอาเขาก็อ่านเว้นเขาก็ป้าเป็นเด้อ บ้านนี้ละ ของเขานะวิชาคอยก็ไปหาแม่งอดลีแล้วบัดนี้หาเอาน้ำโกนน้ำหนังได้ตั้ง10 ตัวเช้าโตหมดแล้วคอยก็ดี
เออ
มาใช้กับคือเขาแล้วไปละสูตรแม่เชี่ยวยานี่ เพิ่นว่าเพิ่นของแนวเขามีวิชาเนาะเขาเฮ็ดกะมันก็บ่ตอดแล้วตอดเขาเพิ่นไปคว้าใช้ของแท้เด้บัดนี้แม่งอดลิ้นวัดพาดใช้รถ
เออ เออ
เฮ้ยให้อยู่เบิดมือเย็ดแม่มึงตัวเองมันสิบ่แพ้มันพวกข้านี่บ่วะแม่นพี่ชัง
แม่บอกเพิ่นว่า หักแต่งามกาบมันเนาะมันมีกาบมันใหญ่สองอันนะ
ตุจาน
หักแต่กาบมันออกบัดไล่บ่หักอ้อไม่งอดเอาให้ลูกลิ้นว่ะ ไล่มันตอดลูกบัดนี้บักไล่ที่บ่มาซ้ำลูกกูว่ะ
เออ
เออ
เขาว่าทางเราเทิงบู
อืม
จักก็เฮ็ดอะไรเพิ่นว่าสิคือกระปูแล้ววะ
เออ
ไปหักออกอันงามมันโปมันสิมีงามเนาะแมงงอดเนาะ
เออว่ามันสิครบ
ว่ามันจะครบ
ว่ามันสิหนีบ
อืม
ว่ามันสิหนีบหักแต่งามมันออกบัดไล่บ่เอาออกมันใช้ลูกโดดบัดตายไปทางนี้
อันนี้แหละค่อยเห็นครับชุบเพิ่นน่ะ
ตุจานว่าไม่งอดอีหลีบ่
<laughs> โอ
ค่อยก็หาแม่งอดนี่หลายแล้วก็ใช้กลับเนาะ
้
สูบแม่ยาว่ะตุจานว่ะ
อ้าวเชียวดูยาวว่ะ เพิ่นก็ไขแล้วไขเพิ่นก็ว่าของวิชาคือของเพิ่นแล้วจับปรับเดี๋ยวมันพาหลุดให้เบิดมือโอ้วิชามึงเก่งอะไร ครบ <laughs> ตอดที่ตายนี่มันว่ะ แค่วิชาหีแม่เพียงตั้งแกนแม่งอลีโลแล้ว ไรเพียง
เออตก
เก่งเก่งมึงนี่เพิ่นว่า เอากูเว้ยตายห่ามึงเอาเขาบอกคอยได้แถวอันนี้
อื
แถวอันชาละวันเนี่ย
ม
ตัวไปแล้ว ให้ตัวตายก็ตามหยังก็อย่าเด้อเฉียวเด้อมันว่ามันบอกนี่มันอันปั่นเข่าบ่ทันแล้วเนี่ยมันสิขึ้นมายามข่อยคนชาละวันนี่
อืม
หมอนี่นะ
ว่าจังไดตุจาน
มันห้องเชี่ยวเชี่ยวกับข่อยนี่ บ้านนี้นะมันว่ามึงไปนั่นเห็นนั่นเขาเห็นนกเจ้านกย่างบนนั่นนี่นั่น มึงชูไปเงิดมันเด้อมันเนาะ มึงไปชื่อเอาปลาคอบักใหญ่ในตลาดนั่น
อืม
ไปละ ทิมโป้ใส่เขานั่น เนาะวิชากูนี่กับวิชามึงตัวใดมันสิแซ่บพอกันให้เมียมันไปหนึ่งรถมากิน
อืม
หมอนี่ขนาดวิชานี่จะหนึ่งกินได้ ปลาคอนั่น
อืม
คือเพิ่นนั่นเฮ็ดนงยางนงเจ้านั่นเอานวลงิ้วเอานวลพายนี่เฮ็ด
เออ
หมอนี่บ่ได้เว้าเอาก็ตัวปลาคอลงมาให้เมียมันหนึ่งกินหนึ่งชูกิน
เออตก
รถป่าถูวิชาหมอนี่หั่งมีแท้นี่ไปขายก็ได้อันนี้ แท้ปลาคอลีแล้ว <laughs> คือกันกับเอาแมงงอดเช็คอันกลับมันแล้ว
เออ
แมงงอดลีหมอนี่เพิ่นนั่น
เพิ่นละเชื่อเนาะ
เพิ่นรถเพิ่นเคยเห็นนั่นวิชาเพิ่นนั่นจับก็ได้เด้บัดนี้เพิ่นชอบเมียนเลยนะ
อื
อันเรื่อง
ม
ไล่เรื่องหยังมานั่น
มันเป็นตัวไม่งอดนะแต่ว่าจับก็ได้เนาะ
เพิ่นเป็น จับก็ได้ของว่าแมงงอดวิชาเด้
อืม
บ่ให้มันตอดมันอย่างนั้นอันนี้แมงงอดอลีไปจับปับกับพาดมือโลดโอ้ยให้เบิดมือ นั่นเห็นแล้วบ่ ทั้งที่ที่กันว่าเพื่อคอทิ่มปึ้งลงใส่ เอาเชี่ยวต้มแกงมึงรู้วิชากูนี่ เมียไปหนึ่งมากินแล้วโอ้ยมันแซ่บมันแซ่บ
แซ่บอีหลี อืม
นี่นะนี่
ใช้สุจัด
บ้า นลำพันเนี่ย
อืม
คำพันบ้านคำพัน
คำพัน
คำพันอันเมือง อันนี้ อีตาอัน
เคยเห็นนะจะเข้าข่อยเป็นสาว
อีตาอัน
คนสารวัตร
กะแล่นอีตาเพียงก่อ
เป็นไรไหมป้า
คนสารวัตรนั่นน่ะ เห็นมันสามารถมักโต เพราะมันมาเป็นทหารอยู่ตกพ้นเลย
อืม
ตาย ไปเสไปเบิ่งลำเหลืองนำกันตะกี้ลำเหลืองบัวลอย
อืม
ไปเบิ่งลำเหลืองไปกินแก้วเขาเบิด3หน่วย4หน่วยกินจอกกินแก้วเขา
เอาช่างว่าวแท้ไหมปะ
ยำกินยำกินบักอาบักเลยว่ะ
ยำกินแก้วเบียร์นี่นะ
กินได้แล้วก็ให้มันกินก้นมันมึงดูก็เป็นบ่
เออ
เขา
เรียบร้อยโลด
ผู้เขาหูจักเขาว่าโอ้ยขั้นเห็นจังจันหันปอกกล้วย ยัดเข้าปากหันพอดีมันตายโลดว่าซั่น
เอาแล้วคือว่าเป็นจังซั่นบ่กล้วยอ่อนๆ
จักเละเขาว่าโตเขาบ่จักเนาะโอ้ยมาย่านมันย่านแท้ย่านว่าจนเลยลงมาอยู่บ่
ใส่คาโลแล้ว
เอ
ข่อยย่านมัน
อจ้ะ ที่ลึกเนาะ
กินได้อยู่ก็
จอกเขาเรือจอกเขายินเดาน่ะมันเอามายำกินเบิดแก้วเขาอีกเอามายำกินเบิดโอ้บักฮามเลยว่ะ
มันกินก้นบ่ได้ได
จะเองย่านแห้งหวยปบลงเมื่ออยู่บ้านพุ่น
เออจ้ะ ที่ลึก
ตะกี้อยู่ห้องหมอรักเก่าเละเอื่อยคอยเป็นแผลอยู่ฮะ
อืมๆๆ
มันก็มากินแล้ว หาแม่มัน
คอยได้
เนาะมัน
อันหมูนี่เฮ็ดหมูขายนี่คอยจนได้ไปขายนำเขา
ทหาร
เฮ็ดหมูขาย
เฮ็ดหมูเอาท่อนกล้วยเฮ็ดหมูนี่
เอาแล้วทางนี้ก็ได้
คอยไปขายอยู่ท่าชวางนี่ คนในบ้านนี่ก็ยัง บ่ตายแล้วผู้ไปนำคอยบอก
ทางสารวัตรเขามีอีหลีทางสารวัตร
หมูนี่
หมู
หมูกล้วยป่ามันบ่หลายเด้ทางขึ้นหินบุญนี่ไปหินบุญไปอันนี้
อืม
บ้านนั้น นี่นะไปช่องห้อง
อันพวกวิชาคอยบ่เว้าดอกวิชา
คอยก็มีเชี่ยวบักกอนอยู่หั่นผู้หนึ่งเดี๋ยวนี้
อื
ไปแล้ว
ม
ไปชื่อเอายางในอันโคเชนี่
โดย
หกยาง ยางใช้หมูใช้ไก่ใช้หมูนะใช้
จังบ่
อาคือเจ้าชื่อแบ้นี่แหละเนาะย่างแบบนั้นแหละ
ไก่นั่น ยางนั้น บ้านนี้ละซ้ำกันกับมันห้องคอยเห็ดนี่แล้ว
อืม
มันยางอัน นั้นมันบัดมีอันนั้นไหน
โดย
ยางเขาชื่อแบ้นั่น
อืม
ไปแล้วก็ชื่อเอาหกหน่วยมื้อนั้น ไปใช้หมูไปฮอดป่าทางแวเขาอันช่องห้องนั่น กกล้วยป่ามันบัดลายเด้ช่างหลังกกมีแต่กกงาม ไปฮอดแล้วมันก็เอาไม้มันแทกจะมันแทกหยังแล้วบ่จักมันว่าไปตัดเอาอัน ท่อนกล้วยนั่นชำนี้เดี๋ยวมันว่าแทกนี่แทกเพี้ยนนี่ก็ตัดตัดตัด
ต้นหนึ่งได้ตั้งเท่าไรล้าน
บัดนี้ตัวใหญ่ ท่อนใหญ่เป็นตัวใหญ่
เนาะ
อืม
ท่อนน้อยเป็นตัวน้อย
ช่างเว้าแท้ตุจาน แล้วเอามาใส่ย่างนี่เป็นหมูเฉย
ใช้ยางแล้ว มันไปเห็ดแล้วบัดนี้มันเห็ดมันเป็นหมูนะจักมันเห็ดหยังแล้วบ่จักละมัน เห็นมันพูดนำพูด ใช้ยางนั้นพูดใช้ยางนางนี่จักหน่อยก็ เป็นตัวหมูแล้วคบกันกี้กักกี้กักอะไรได
อา
เอาแล้ว
เป็นตารวยแท้ผู้เฒ่านี่
เอาขายตัวหนึ่ง300เขาหนึ่ง300 บาท
อืม
ชุกชะล่อไปแล้วบัดนี้ชุกไปแล้วไปป้าเมียนถ่าชุมชาวบ้านอ
มัน ตุจานมันเป็นพยากลบ่มันเป็นอะไรอันนี้นะ
บ่จักคือกัน
ยู่นี่นะ
เป็นมุนเลื่อมตาบ่
มันภาคตะแคกไปแล้วแปลว่าแถวหินบุญเนี่ยมันภาคกัน
เป็นมุนต์เหลื่อมตาบ่
ธาตุพนมไป จะเป็นบ้านเมืองหยังอันนั้นก็ดี
เออ
แล้วก็โทรไปเลยเนาะข้าวนั้นมันบัด โทรศัพท์บัดบ่จักมีไปใดดอกบ้านนอกเขานี่โอ้ย
มีบ่หาหน่วยเนาะ
บ้านละหน่วยก็บ่มี
อืม
มีแต่ใช้ลักสูงๆนั่น
อื
แบบนั้นน่ะมี
ว่าตั้งแต่ยังบ่าวคุณบ่นี่ฮะ
บ่แล้ว
ไ
ค่อยเอาเมียผู้นี่ผู้บ้านนั้น หยาบ้านนั้น
ด้บ่จัก20 ปี
นา
ตู้จาน
ผ่านมานี่
เชือกนี่
คนเอาแพะตะโลเห็นงูเห่าก็มีเลยตู้จาน
มี
เฮาเคยเห็นเลย เคยเห็นกับตาอยู่นี่นะ
เห็นแล้ว ที่เชียดนี่เด้ อันนี้
เออเฮาว่ะ
ที่เชียดอันเขาเคี่ยวหมากนี่
เออ
เฮ็ดเป็นขี้เข็บ
เอาแล้ว
เอาแล้ว
นั่นเพียงอีก บ้านนี้ค่อยสิเว้าค่อยเล่าตัวนี้ยังบ่ทันชุด
เออๆ
โทษชาวบ้านได้บัดนี้บ้านเด้อว่าฉันเจ้ามาน่ะชื่อมาเงาะมากินแล้วจักโลจักสองเราว่ะ อันโตในใดตู้ก้อนหมูน่ะโตทั้ง300โตใหญ่โตน้อยมีครบหักไหลราคาเดียวอ่ะโอ้ยคราวเดียวนึงเห็นรถเรือเรา ปรับมา ฮอดแล้วขึ้นมาแล้วก็โอ้ยมาเงาะเนาะ คนบ้านนอกมันบ่เคยกินมาเงาะมันจะมันญาติกันกินจักสิว่ามันเงาะ2-3 โลกินแล้วก็ แล้วก็นับเงินใจเท่านั้นโตเท่านี้โต เราก็ เอาทั้งยางกับเมื่อเลยแล้วพูดแล้วความภาวนา
อืม
เมื่อหลับเมื่อถึงที่หนึ่งเราบ่ได้ขายนะ
อืม
แปลว่ามันเฮ็ดได้แต่เช้า4 ชั่วโมง
โอ
เฮ็ดเป็นตัวห้มูนั่น
มื้อหนึ่งเนาะ
บ้านนี้เราก็ ไปก็ขายขึ้นรถอัน นั้นเขาบุญแต่ว่าเขาใช้รถไปมันเขาเอาท่อนกล้วยเนี่ยให้หมูกินน้ำพนา
โอ
มันบ่นะมันเป็นท่อนกล้วยเด้
้
เขาก็บ่จักนะคนไทยเนาะบ่จักหน้าจักหลังอย่างว่าวาน หมูนะว่ามันโตนไปแล้วมีแต่ท่อนกล้วยน้ำมันแค่ตัว
อืม
บ่เป็นหยัง บ้านนี้ มาบ้านนี้ค่อยไปแปลงวิทยุนี่
อืม
ไปแปลงไปเฮือนชาวเฮือนลาว อัน ไอ้ก้อนกินบ่หมูว่าฉันน่ะเอากินก็กินแล้วอ่ะ